ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด podcast เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับความเงียบสงบ และเสียงกระซิบในยามค่ำคืน เรื่องเล่าคืนนี้มีชื่อว่า หมายเลขโทรศัพท์ที่ไม่มีจริง ทุกคืน เวลาประมาณตี 2 ฉันจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากห้องนั่งเล่น ตอนแรกก็คิดว่าเป็นโทรศัพท์บ้านที่สัญญาณรวน แต่พอเดินไปดู มันกลับขึ้นเพียงตัวเลข 000-0000 ไม่มีใครพูด ไม่มีเสียงอะไรเลย มีเพียงลมหายใจแผ่วๆ ที่ดังอยู่ปลายสาย เหมือนคนกำลังพยายามจะพูด แต่พูดไม่ได้ ฉันเริ่มไม่กล้ารับสายอีก แต่ทุกคืนมันก็โทรมาในเวลาเดิม จนคืนหนึ่ง ฉันตัดสินใจเปิดลำโพงแล้วพูดไปว่า ถ้าอยากจะพูดก็พูดมาเถอะ จากนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นเบาๆ เสียงของผู้ชายที่ฉันจำได้แม่น หนีออกไปจากบ้านนี้ก่อนที่มันจะกลับมา ฉันตัวแข็งทื่อ เพราะคนนั้นคือพี่ชายฉัน คนที่ตายไปเมื่อ 5 ปีก่อน วันรุ่งขึ้น ฉันเล่าให้เจ้าของบ้านฟัง เขาหน้าซีดแล้วพูดเสียงสั่นว่า คนที่อยู่ก่อนเธอ เขาก็เคยบอกว่ามีคนโทรมาเตือนแบบนี้ แต่เขาไม่ได้หนี เขาถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องนั่งเล่น ขอบคุณที่รับฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนในคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ